สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เวลาของรายการสุขกายสบายใจกับลัคนาสุริยงนะคะ FM หนึ่งร้อยสอง เมกะเฮิรตซ์ เช้าวันอาทิตย์ แปดโมงครึ่งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ฟังคะ คราวที่แล้วใครไปสัมมนากับโรงพยาบาลวัฒโนสถบ้าง น่าจะได้ข้อมูลดีๆ สาระดีๆ กลับมาเล่าสู่กันฟัง หรือว่ามาใช้เป็นวิธีการดูแลคนในครอบครัว โดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งอยู่เนี่ยนะคะ วันนี้ก็เลยจะนำเรียนคุณผู้ฟังเป็นโครงการดีๆ อีกอย่างหนึ่งที่เข้าใจว่าหลายๆคนทำอยู่ แต่ไม่ทราบว่าทำถูกต้องถูกวิธีหรือไม่อย่างไร เรารู้จักกันดีมากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะคะ วันนี้จะคุยกันกับเรื่องของการล้างสารพิษออกจากร่างกาย หรือที่ใครๆเรียกสั้นๆง่ายๆว่า ดีท็อกซ์ นั่นเองนะคะ คุยกับแพทย์แผนไทย ชรีพรรณ์ เทียมรัตน์ค่ะ กรรมการผู้จัดการร้าน Ariya Organic Place นะคะ คุณชรีพรรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ว่าการดีท็อกซ์หรือว่าการล้างสารพิษออกจากร่างกายคืออะไรคะ
การดีท็อกซ์หรือการล้างสารพิษนะคะ ก็คือการที่เราจัดทำขบวนการนะคะนำของเสียนะคะ ในรูปอนุมูลอิสระออกจากร่างกาย โดยเราสามารถขับออกมาได้ทางเหงื่อนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทางปัสสาวะนะคะ แล้วก็การขับถ่ายคือการอุจจาระนะคะ
อืม
แล้วก็ยังดีท็อกซ์ออกมาในเรื่องของการหายใจได้ด้วย
ฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ หายใจนี่ก็ถือเป็นการล้างพิษออกจากร่างกายได้เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ ก็คือเป็นการหายใจเนี่ย โดยหายใจ หายใจยาวๆอะค่ะ หายใจเข้ายาวออกยาวนะคะ เพราะเพราะว่าในปัจจุบันเนี้ยมีความเร่งรีบบางครั้งเนี่ยทำให้คนเราเนี่ย
อืม ค่ะ
หายใจสั้น
อืม
นะคะ แล้วก็ปอดเนี่ยก็ได้รับออกซิเจนน้อย
อื
นะคะ
ม
สูดออกซิเจนเข้าได้น้อย ร่างกายก็ได้รับออกซิเจนในการเข้าไปหมุนเวียนได้ค่อนข้างน้อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ หายใจเข้าหายใจออกนี่คือทางทางเข้าทางจมูกออกทางจมูกหรือว่าเข้าจมูกออกทางปาก
ใช่ เข้าทางจมูกออกทางจมูกค่ะ
อืมหายใจลึกๆยาว
ต้องค่อนข้างใช้สตินิดนึง
ๆนั่นสิค่ะค่ะแล้วมันต้องสัมพันธ์กับกับพุงกับท้องเราไหมคะบางคนบอกว่าคือตอนเด็กๆเนี่ยเราทำได้แต่ตอนตอนโตแล้วเราหายใจเนี่ยท้องกลับแฟบหายใจออกหายใจเข้าท้องแฟบหายใจออกท้องป่องทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยหายใจออกมันต้องท้องแฟบถูกไหมคะ
เอออันนี้เนี่ยต้องบอกว่าถูกทั้งสองแบบ
อ๋อเหรอคะ
เพราะว่าหายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบ อาจจะเป็นการหายใจนั่งสมาธิหรือการฝึกทางด้าน
ค่ะ ดีคนอะไรทำนองนั้นใช่ไหมคะอืม
ค่ะแต่ถ้าหากว่าหายใจเข้าท้องแฟบแต่ว่าการหายใจเข้าเนี่ยเป็นการยกซี่โครงขึ้น
ค่ะ
นะคะเหมือนเรายกไหล่ขึ้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ใช่
ก็อาจจะเป็นการหายใจแบบพิลาทิส
ต้องอธิบายค่ะพิลาทิสคืออะไร
นะคะ คือการออกกำลังกายที่เป็นออกกำลังกายช้าๆโดยใช้เน้นใช้มัดกล้ามเนื้อ โยคะนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ก็คือหายใจเข้าเนี่ยเหมือนเรายกไหล่ขึ้นหายใจเข้า
เออใช่จริง
ลึกๆหายใจออกยาวๆเหมือน
ๆมันก็จะผ่อนลง
ท้องเราจะค่อยๆผ่อนลมออกอย่างนี้นะคะ ก็เป็นการฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องด้วยนะคะให้แข็งแรง
เออใช่หรืออาจจะทำให้พุงค่อยๆยุบลงทีละน้อยละน้อยก็ได้
ทีละนิดทีละนิด ก็จะเป็นการช่วยในเรื่องของระบบย่อยด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ทำให้เหมือนกับลำไส้อะไรที่อยู่ในท้องได้เคลื่อนไหวนิดนึงใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
เอาคุณผู้ฟังค่ะดิฉันลัคนากำลังทำอยู่นะคะตามที่คุณผู้ฟังกำลังบอกคุณผู้ฟังฟังไปด้วยทำไปด้วยก็ได้นะคะอ้าวอึ๊บ
นะคะก็ค่อยๆยกขึ้นนะคะ แล้วก็หายใจออกค่อยๆผ่อนลมออกมานะคะค่อยๆค่อยๆจนกระทั่งลมเนี่ยหมดหน้าท้องท้องก็จะแฟบเลย
นั่งทำงานไปก็ใช้ได้เนาะ
การผ่อนคลายอันนี้เราถึงจะบอกว่าการผ่อนคลาย
ค่ะ
การรีแลกซ์นะคะการดีท็อกซ์ออกทางลมหายใจซึ่งเป็นสิ่งที่คนไม่ค่อยทำเพราะว่านึกไม่ถึงในสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุด
อืม ค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะง่ายแล้วได้ผลด้วยความที่เราขาดภูมิรู้เราก็จะไม่รู้ว่าไอ้เรื่องที่เราทำไปด้วยทำงานไปด้วยนั่งอยู่นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ทำไปด้วยได้เนี่ยขาดภูมิรู้เราก็เลยไม่ได้คิดจะทำอะไร
จริงออกได้ตลอดเวลา ยืนเดินนั่งนอน
แล้วมันจำเป็นมากน้อยขนาดไหนทำไมเราจะต้องล้างสารพิษออกจากร่างกายค่ะ
เพราะว่าในหนึ่งวันเนี่ยเรารับสารพิษมาค่อนข้างเยอะนะคะในปัจจุบันโดยที่เรารู้ตัวและไม่รู้ตัวด้วยทั้งสิ่งแวดล้อมทางด้านเรื่องของหนึ่งเลยโดยตรงอาหารการกินนะคะปิ้งย่างทอดอันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้
ค่ะ อืม
นะคะ สอง บุคคล ที่กระทำให้เราอย่างเช่นควันพิษสารพิษทั้งหลายนะคะ
ค่ะ
อย่างที่สามเนี่ยมาจากธรรมชาติ นะคะที่นำพาทั้งเชื้อโรคแบคทีเรียไวรัสนะคะมาให้
อืม
นะคะการที่ฝนตกไม่ตรงตามฤดูแดดออกไม่ตรงตามฤดูกาลนะคะ
ค่ะ
อากาศเย็นวันหนึ่งมีสามฤดูกาลอย่างนี้ค่ะ
อืม
ก็ทำให้เราเนี่ยเกิดอาการไม่สบาย
ค่ะค่ะ
นะคะร่างกาย นะคะคือบกพร่องเร็วกว่ากำหนด ก็ทำให้ร่างกายภายในเนี่ยเหมือนจะ
ค่ะ
แก่เร็วกว่าอายุ
อืม
ใช้ไปเยอะมาก
ค่ะ
นะคะเราก็เลยต้องมา หาวิธีที่จะ ล้างสารพิษออกจากร่างกาย
ค่ะ
นะคะเพื่อเป็นการ ฟื้นฟู สุขภาพใหม่ทั้งหมดอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ย สามารถกลับมามีศักยภาพได้ดียิ่งขึ้นศักยภาพในการใช้ การทำงานของอวัยวะภายในร่างกายนะคะหัวใจ นะคะปอดอย่างนี้นะคะตับหรือว่าไต
อืม
นะคะแล้วก็ระบบต่างๆนะคะที่จะทำให้
ค่ะ
เซลล์เราแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ
อืมอืม
ระบบภูมิคุ้มกันก็จะดีขึ้นด้วย
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ก็อันเนี้ยจะนำพามาสู่สุขภาพที่แข็งแรง
อืมค่ะและถ้าอย่างนั้นวิธีการดีท็อกซ์เนี่ยสามารถทำได้โดยวิธีอย่างไรบ้างคะ
ดีท็อกซ์เนี่ยอย่าง ง่ายที่สุดเลยก็คือการดื่มน้ำสะอาด
ง่ายสุดแค่นี้เหรอคะ
ค่ะเพราะว่าในหนึ่งวันเนี่ยเดี๋ยวนี้พอได้พูดคุยกับหลายๆท่านบอกว่าโอ้งานยุ่งมากเลยดื่มน้ำไม่ถึงเอ่อสามแก้วต่อวัน
อืม โอ้ย
นะคะบางบางคนงานยุ่งจริงๆนะคะอย่างบางคนบอกว่าเออดื่มน้ำแล้วรู้สึกว่าดื่มยากต้องดื่มน้ำหวานเท่านั้น
ค่ะ ตอนเช้าก็มาแล้วกาแฟเย็น
ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้ก็จะมีช่วงนี้ก็จะมีข่าวในเรื่องของการ
เออ
เราได้สารพิษจากการรับประทานครีมเทียมนะคะ
อ่า
ด้วยอย่างนี้แล้วก็การทานอาหารที่ไม่ถูกต้องบอกแล้วว่าเรื่องเขาบอกเรื่องกินเรื่องใหญ่
ค่ะ
เรื่องใหญ่จริงๆ
ฮะ
กินไม่ถูกก็เรื่องใหญ่กินมากไปก็เรื่องใหญ่
ไม่มีกินก็เรื่องใหญ่
ไม่มีกินนี่เรื่องหนักเลยค่ะ
<laughs>
ก็เลยว่าเออมามาต้องมาพิจารณา มาดูกันตั้งแต่ระบบแรกเลยคือระบบในเรื่องของ อาหาร
ค่ะ
นะคะระบบย่อยอาหารก็จะมาดูว่าเราล้างพิษจากอาหารได้ไหมได้
อืม
อย่างเช่นการดื่มน้ำผลไม้คั้นที่ไม่ผสมน้ำตาลไม่ผสมส่วน ที่เป็นส่วนประกอบที่มาจากสารที่ทำให้เกิดความหวาน
ต้องคั้นเองสดๆเลยไหมคะแล้วก็ดื่มทันที
ควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราไม่ทราบว่าความสะอาดของผู้ที่คั้นให้เราเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหน
ค่ะ อืม
นะคะแต่ถ้าอยากจะปลอดภัย
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ว่าซื้อเกษตรอินทรีย์มาแล้วก็ให้คนอื่นคั้นแล้วก็ไม่รู้ว่าล้างน้ำยังไงก็เราก็ล้างเองของเราก็สะอาดแล้วก็
ค่ะ อืม
คือเราจะได้อาหารที่มีคุณคุณภาพมากที่สุด
ค่ะน้ำอะไรก็ได้หรือว่าต้องเป็นชนิดไหนจะพิเศษกว่า
ถ้าจะให้แนะนำเนี่ยก็คือสำหรับผู้ที่ไม่ได้เป็นโรคกระเพาะหรือว่าโรคกรดไหลย้อนนะคะ
ค่ะ
ก็ควรทานผลไม้ที่ออกมีออกรสเปรี้ยวสักนิดนึง
อือหือ
นะคะก็จะเป็นน้ำผลไม้ที่ไม่ผสม ผลไม้หรือผักที่เป็นแป้งอย่างเช่นมะม่วง หรือว่าแครอท
ค่ะ
นะคะ เราก็จะไม่ใช้
ใช่สองตัวนี้แป้งเยอะ
ค่ะ ก็จะเป็นผลไม้อย่างเช่นเป็นแอปเปิลแดงแอปเปิลแดงผสมแอปเปิลเขียว เพราะว่าแดงก็จะมีความหวานแอปเปิลเขียวก็จะมีความเปรี้ยว
ค่ะ เปรี้ยว อืม
นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นน้ำผลไม้หรือน้ำผักไปอย่างเช่นเซเลอรี่อย่างนี้นะคะ ก็ช่วยลดความดันด้วยนะคะ
อืม
ก็ผสมอาอาจจะเป็นฝรั่งนะคะ หรืออาจจะเป็นเติมมะนาวไปนิดนึงอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้
สับปะรดได้ไหมคะ
สับปะรดนี่ต้องระวังสำหรับผู้ที่เป็นโรคกระเพาะไหลย้อนนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อะไรที่เป็นกรดเนี่ยเราต้องค่อนข้างระวังกลายเป็นว่าดื่มน้ำผลไม้แล้วเป็นอันตราย
บีทรูทพอได้ไหมคะ เห็นเขานิยมกันจังเลย
บีทรูท นิยมค่ะ เพราะว่าตัวบีทรูทเนี่ยแต่ว่าจะทรมานสำหรับผู้ที่ไม่ชอบกลิ่นดิน แต่บอกว่าคุณประโยชน์เยอะมาก
อืม ค่ะค่ะ
เป็นตัวที่ต่อต้านอนุมูลอิสระได้โดยตรง
ค่ะ
นะคะแล้วก็ช่วยที่จะเขาเรียกว่าดีท็อกล้างสารพิษล้างของเสียออกจากเลือดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนดี
อืม
นะคะเป็นตัวต่อต้านมะเร็ง เชื้อมะเร็งทั้งหลายนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็หลากหลายมากเลยตัวบีทรูทค่ะ หรืออาจจะเอาน้ำผลไม้เราไม่คั้น แต่ว่าเรารับประทานกากใยด้วย
ค่ะ
จะได้ได้กากใยไฟเบอร์ ช่วยในเรื่องขับถ่ายด้วยก็นำไปปั่นเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ผลไม้รสชาติหวานรสชาติเปรี้ยวนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปใส่น้ำตาล
ค่ะ
นะไม่ต้องใส่น้ำผึ้งนะคะเปรี้ยวก็ใส่มะนาวนะคะ
อืม
หรือผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว อย่างนี้เราก็จะได้อิ่มด้วย เราได้ไฟเบอร์ด้วยอิ่ม
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังดีต่อระบบย่อยระบบขับถ่ายนะคะ
ค่ะ
เรียกกันได้ว่าไม่เสียของเลยทีเดียว
คุณชรีพันธ์บางคนบอกว่า การปั่นด้วยการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันสลายสารสำคัญสำคัญที่อยู่ในนั้น ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
จริงๆแล้วมันทำลายเนี่ยคือทำลายตัวเอนไซม์คือเครื่องปั่นเนี่ยถ้าเราใช้รอบต่ำจะมีเกิดความร้อน ก็คือปั่นนานๆเนี่ยเครื่องจะร้อน
อื
ทีนี้เครื่องมอเตอร์ร้อนก็จะขึ้นสู่โถปั่น
ม ค่ะ
มันก็เลยทำให้ไปทำลายเอนไซม์แต่ถามว่าก็ทำลายไม่มาก
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ก็มีอุปกรณ์หรือว่าโถปั่นที่มีรอบสูง
ค่ะ
นะคะแล้วก็กำลังวัตต์ไม่กินไฟมากมาย
อื
นะคะก็เหมาะสำหรับปั่นน้ำผลไม้หรือปั่นอาหารทำให้อาหารเหลว
ม ค่ะ
นะคะ ก็มีวิวัฒนาการใหม่มากมาย
อืม
ทำให้คุณค่าของเอนไซม์เนี่ยไม่หายไป
ค่ะ
นะคะ หรือหายไปน้อยที่สุด
หนึ่งเรื่องของน้ำเปล่าสองเรื่องของน้ำเพื่อสุขภาพ แล้วมีอาหารอะไรที่จะเอ่อเพื่อดีท็อกซ์ร่างกายอีกไหมคะ
อันนี้ต้องขอโยงเข้าไปให้เป็นผักผลไม้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะเป็นดูเหมือนว่ามันเป็นมื้ออาหารที่ที่เราขาดหายไปในปัจจุบัน
ค่ะ
พอเดินตลาดปัจจุบันเนี่ยรู้สึกว่าเอ่อ พ่อค้าแม่ค้าจะทำเมนูผักน้อยลง
อือหือ
หรือถ้ามีก็จะมีน้ำมันมากเกินไป
ค่ะดิฉันก็สะท้อนถึงโฆษณาเนาะเวลาที่เราไปซื้อข้าวมันไก่เราจะได้ผักอยู่สองชนิดอย่างละสองอย่างละสองชิ้นแตงกวาสองชิ้นเอ่อแถมโปะด้วยผักชีโรยหน้าอีกสักสักชิ้นสองชิ้นอย่างข้าวมันไก่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะเป็นอาหารทานง่ายแต่ว่าเป็นอาหารสะสม
ค่ะ ค่ะ
ของไขมันเนาะ แล้วก็ย่อยยากเพราะว่าข้าวก็หุงจากน้ำมันก็คือน้ำต้มไก่
อืม ค่ะ ใช่
นะคะ
อืม
ทีนี้ว่าเราเราลองมาดูว่าเราจะแก้ไขกันยังไง
ค่ะ
ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องหันมาใส่ใจนะคะกับ
ค่ะ
การ เราต้องหันมาใส่ใจกับอาหารการกินมากขึ้น
ค่ะ
นะคะอย่างเช่นเราต้อง หาอาหารที่เป็นผักผลไม้ให้มากขึ้น
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วร่างกายเนี่ยต้องการผักผลไม้ค่อนข้างมากในการซ่อมแซมส่วนสึกหรอ
ค่ะ
เพราะว่าในผักผลไม้เนี่ยไม่ได้มีแต่เอนไซม์
ค่ะ
เขามี สารอาหารที่จัดอยู่ในหมวดวิตามิน
อืม
นะคะเกลือแร่และแร่ธาตุและโปรตีนบางชนิดที่อยู่ในผักผลไม้ ที่มีความสำคัญต่อร่างกายที่ร่างกายต้องการ
ค่ะ
แต่ในเนื้อสัตว์ไม่มี
อือหือ
นะคะอันนี้เป็นส่วนสำคัญมากๆที่ทำให้เราเนี่ย แข็งแรงทำให้เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีทำให้เรามีระบบย่อยที่ดี
ค่ะ
ทำให้เราเนี่ยบางคนเนี่ยทานผักผลไม้แล้วดูอ่อนกว่าวัย
อืม
นะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นตัวที่ช่วยทำให้เซลล์เนี่ยแข็งแรงด้วย
ค่ะ
แล้วก็เป็นตัวล้างสารพิษที่ดี
จะว่าไปแล้วบ้านเราผักผลไม้เยอะมาก
เยอะแต่ว่าถูกนำเสนอน้อยส่วนมากจะไปอยู่ที่ต่างประเทศค่ะ
เออ
ไปแข่งกับผักผลไม้ต่างประเทศต้องส่งออกนะได้รับทานของดีเนี่ย
เออ เออแล้วก็ผักจะขายดีตอนช่วงหน้าเจนี่ไงใกล้เจแล้ว
ค่ะก็อยากจะขอให้ทุกท่านนะคะกลับมาคิดที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะว่าจริงๆเทศกาลเจเนี่ยทำบุญนะ
อืม
ทำบุญก็ผักก็น่าจะถูก แล้วก็สนับสนุนคนให้ทานผักมากขึ้น
ค่ะ
นะไม่ได้มีแต่พวกแป้งหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำมาลอกเลียนแบบ ของจริงแต่ว่ากลายเป็นทำมาจากแป้ง
อืม
นะคะก็ทำให้ย่อยยากไม่ทานเจแล้วอ้วนขึ้นอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าร่างกายไม่แข็งแรงเนาะ
ค่ะ ส่วนใหญ่มีแต่แป้งผักน้อย
ส่วนใหญ่มีแต่แป้งผักน้อย
แป้งน้ำมันเออ
ค่ะ
แล้วเผอิญว่าหน้าเจเข้ามาพร้อมๆกับช่วงฝนตกน้ำท่วมไงฮะผักน้อยไงผักเน่าเสียหรือว่าการขนส่งทำได้ลำบากมันก็เลยยิ่งแพง
ตอนนี้ก็จะต้องมาเริ่มดูในเรื่องของปลูกผักในบ้าน
ค่ะ
ปลูกผักในบ้านบอกเอ้าแล้วคอนโดปลูกปลูกได้
ได้แนวราบแนวนอนได้หมด
ได้นะคะเดี๋ยวนี้ก็
แนวตั้งอ่ะส่วนแนวตั้ง
ใช่ค่ะก็จะมีการพัฒนาขึ้นมาในเรื่องของปลูกผัก
ค่ะ
บนคอนโดแล้ว
อืม
ค่ะก็ถือว่าเป็นการดีท็อกอากาศนะ
นี่แหละคือจริงๆแล้วอยู่ที่ไหนทำได้หมดยิ่งถ้าหากว่ามีบริเวณที่บ้านเนี่ยนะคะยิ่งทำได้ง่ายใหญ่เลยไม่ต้องคิดมากไม่ต้องซีเรียสถ้าผักที่เราปลูกมันไม่สวยเท่าผักในตลาด
เรื่องจริง
<laughs> เพราะเราไม่ได้บำรุงด้วยปุ๋ยด้วยสารเคมี อาหารหนักๆล่ะคะ มีอาหารอะไรที่ดีท็อกซ์ไหมหรือว่าดีท็อกซ์เนี่ยต้องเป็นอาหารเบาเสมอ
อาหารหนักก็ขอไปที่ข้าวนะคะ
ค่ะ
ประเภทของคาร์โบไฮเดรต แต่ว่าข้าวเนี่ยจะลองนำเสนอเป็นข้าวบาเล่
ข้าวบาเล่ค่ะ
อ่า เมล็ดคล้ายๆลูกเดือย
อือหือ
แต่เล็กกว่าเพราะว่าข้าวบาเล่เนี่ยมีกากใยไฟเบอร์ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
อ่าเราจะใช้บางคนเนี่ยเป็นเบาหวานก็ทานข้าวบาเล่
ค่ะ
ก็จะช่วยลดน้ำตาล
อ่า
นะคะแล้วก็ ในส่วนของคนที่เป็นคอเลสเตอรอลนะคะสูงคอเลสเตอรอลสูงก็ทานตัวนี้ก็จะดี
ค่ะ
นะคะ ก็ช่วยเรื่องระบบย่อยด้วยข้าวบาเล่เนี่ยทานแล้วอิ่มง่ายนะคะ
อืม ใช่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 
มีกากใยไฟเบอร์สูง
ค่ะ
ถ้าก็ทำให้เราเนี่ยน้ำหนักลด
หรือว่าอีกชนิดหนึ่งที่ เอ่อ ใครชอบบุกทั้งหลาย
บุก บุกค่ะคอนยักกี้หรือบุกอะไรเนี่ยค่ะ
อ่าอ่า ค่ะ
ก็เอ่ออันนี้ก็จะแนะนำเป็นลำดับที่สองแต่ลำดับแรกเนี่ยอยากให้ทานเป็นลูกเดือยเป็นเอ่อขอโทษค่ะข้าวบาเล่แล้วก็เป็นลูกเดือย
ค่ะ ข้าวบาเล่ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ค่อยมาที่ตัว
บุก
บุก
ค่ะ
นะคะ ก็ถามว่าคนเรารับประทานบุกกันได้น้อย นะคะพอทานน้อยเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแต่เดี๋ยวสักพักจะหิวไปทานข้าวเหมือนเดิม
อ๋อเหรอฮะ
เพราะว่าไม่อิ่ม
มันเบามาก
ค่ะแล้วก็ คือด้วยความเคยชินบางคนบอกว่าเออรู้สึกว่าท้องมันเบา
อืม
นะคะไม่ใช่วันนี้ล้างพิษงดอาหารอดอาหารไปล้างพิษ
อืม
ล้างพิษเสร็จแล้วจัดหนักเลยค่ะอาหารหนักเหมือนเดิมอันนี้ร่างกายก็จะกระชากนะคะจะช็อกด้วย
อืม
นะคะเพราะว่าปรับตัวไม่ทัน
ค่ะ
นะคะบางท่านเนี่ยล้างพิษแล้วเสร็จแล้วกลับออกมาโอ้ อยากทานอาหารเหมือนเดิม
ค่ะ
รู้สึกหิว
อือหือ
เพราะตอนล้างพิษจะไม่ค่อยได้ทานอะไรเลย
ค่ะ
นะคะมีแต่น้ำมีแต่ผลไม้มีแต่อาหารเบา นะคะหรืออาหารที่ไม่ ไม่ใช่อาหารที่เหนียวเคี้ยวยากต้องเป็นอาหารที่เคี้ยวง่ายย่อยง่าย อันนี้ก็ต้องขอให้ช่วยกันกลับมานะคะดูแลสุขภาพร่างกายแล้วก็
อืม ค่ะ
รณรงค์ให้ล้างพิษกันสักอาทิตย์ละครั้งหรือสองอาทิตย์ครั้งค่ะ
เลือกเอาวันที่เบาๆอ่า
เบาๆเลยค่ะวันเบาๆคือไม่ได้ออกไปโอ้วันนี้เดี๋ยวเช้ามีนัดไปตั้นไปนี่อันนี้นี่ก็หิวเลยนะคะ
ค่ะ ใช
ต้อ่งทำทุกอย่างอยู่ที่ความเหมาะสม
เหมาะสม
นะคะเป็นกลางนะคะ
อืม ค่ะ
ทำอะไรต้องค่อยดูรอบๆนะคะว่าสมควรหรือไม่
อ่า อย่าเอาให้หนักหรือหักโหมจนเกินไปแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหาต่อสุขภาพ ถ้าสมมุติว่าจะขอความรู้เพิ่มเติม เนื่องจากว่า เอ๊ะ ยังไม่มั่นใจว่าจะทำได้ด้วยตัวเองหรือเปล่าขอคำแนะนำนี่ไปขอคำแนะนำอะไรยังไงที่อริยะได้ไหมคะ
เอ่ออันนี้ก็หนึ่งเรียนเชิญเลยนะคะที่ Ariya Organic Place นะคะอยู่ที่ชั้นหนึ่งตึก Life Center นะคะ คิวเฮ้าส์ ลุมพินี
ค่ะ
สองก็คือว่ามีหนังสือนะคะที่อ่านเกี่ยวกับการล้างพิษนะอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ศึกษาจาก ข้อมูลต่างๆนะคะ เปรียบเทียบกันสัก สองสาม ข้อมูลเป็นอย่างต่ำนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่เราจะได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับร่างกายของเรานะคะ
คุยกับคุณชรีพันธ์ทีไรก็จะได้ประโยชน์มากมายอย่างนี้ทุกทีไปเนี่ยนะคะ อาจจะได้เจอกันอีกทีหนึ่งให้มาแนะนำอาหารสำหรับคนรับประทานเจทำอย่างไร ไม่อ้วน ไม่เพละ และก็ไม่เลี่ยนด้วยนะคะ
ค่ะได้
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชรีพันธ์เทียมรัตน์นะคะ กรรมการผู้จัดการร้าน Ariya Organic Place นะคะ หมดเวลาของรายการสุขกายสบายใจวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันวันอาทิตย์หน้า เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสอง เมกะเฮิรตซ์ นะคะ